อ๋อให้ก่อนนะตึงไปดูไอ้นี่ก่อนได้ไหมหมูตุ๋น เมื่อวานนี้ฉันแวะไปคือแบบว่าฉันว่าเอ๊ะร้านเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ
ร้านพี่น็อตใช่ไหม
ก็คิดว่าแวะไปดูก่อนมันทางผ่านกลับบ้านไง
อ่า อ่า
เข้าพอรถผ่านปุ๊บเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่เขาวิ่งออกมาบอกว่าหมดแล้วค่ะฉันบอกไม่เป็นไรขอเข้าไปกลับรถหน่อยพอกลับรถหน่อยปุ๊บฉันก็เดินลงมาบอกว่าจะถ่ายหน้าร้านอ่ะนะเจอพี่น็อตพอดีแล้วบอกว่าโอ้โหพี่จะเป็นชามสุดท้ายขอดเลยเมื่อวานเจอพี่เกรซที่เล่นสุริโยไทยหรืออะไรนะพระนเรศวรอ่ะพี่เกรซมหาดำรงกุลอ่ะ
อ่าอ่า อืมอืม อ่าพระนเรศวร
นี่เนี่ยเจอพี่เกรซมหาดำรงกุลเธอเขาสวยจนฉันหมองอ่ะ
อ่า ที่เป็นตัวประกันนะไปเป็นตัวประกันที่
เขาเป็นพระพี่นางใช่ใช่
ใช่ไปเป็นตัวประกัน
เล่นเป็นพระพี่นาง ใช่สวยจนฉันหมองอ่ะ
พระสุพรรณกัลยาอ่าอ่า
พี่เกรซใช่เล่นเป็นพระสุพรรณกัลยาเจอพี่เกรซแล้วก็เจอพี่ พี่นักข่าวไทยรัฐอ่ะ พี่นักข่าวไทยรัฐอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
พี่เนี่ยก็เจอพี่ครอบครัวพี่เกรซลูกน่ารักมากแล้วเจอพี่น็อต เราก็ถ่ายรูปกับคนเต็มร้านเลย
อืม
คนแน่นร้านเลยแน่นตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้านและยังมีมารออีกข้างหน้าอีกเต็มเลยความดีมันหอมหมื่นลี้เข้าใจไหม
อืม ใช่
ความดีหอมหมื่นลี้ ความดีชั่วนิจนิรันดร์แล้วคือพี่น็อตนี่นะไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกนะที่แกต่อสู้เพื่อความถูกต้องความดีความงามแกทำมาหลายครั้งแล้วนะกับหลายเหตุการณ์นะ
อืม
เมื่อวานคนแน่นมากแจ็คกะลีนพี่แจ็คกะลีนแล้วนี่แกทำเองหมดเสิร์ฟเองเช็ดโต๊ะเองรับแขกเองรับออเดอร์เองสองคนสามีภรรยาค่ะ
อืม เสื้อดำนั่นภรรยาเขาใช่ไหมฮะ
เนี่ยค่ะ ไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ <laughs>
<laughs> พี่กอง
เออ
ต้องไม่แบบไม่เดาก่อนนะพี่กองแล้วเดี๋ยวเราเดาพี่กองบ้างนะ
เออ <laughs>
<laughs> มีสิมีคลิ
เออเออ
ปที่มีเห็นภรรยา
อ๋อ อ๋อภรรยามาคิดเงิน
ไม่ภรรยาก็เช็ดโต๊ะอีกข้างนึง
รับออเดอร์ อ๋อ
ภรรยาก็เช็ดอีกตัวนึงรับออเดอร์อีกตัวนึงสองคนสามีภรรยาเนี่ย
เออดูอยู่เมื่อวานดูแวบๆเห็นต้นตาลอยู่
เอ๊ะคลิปทำไมคลิปนี้สั้นน่ะมีคลิปยาวนี่ของ ใช่ อาหารเขามีทั้งเนื้อและหมูนะ เขามีทั้งเนื้อและหมูเขามีทั้งตุ๋นและไม่ตุ๋นเขามีทั้งต้มยำและไม่ต้มยำ เนี่ยเราก็รับแขกแล้วแบบว่าโอ้โหคนเยอะมากคือปาดเหงื่อ คนแน่นมากแล้วแกร็บข้างหน้าเต็มเลย
เออ
แล้วแต่ละคนแล้วเดินเข้าไปทุกคนเนี่ยแนวหน้าออนไลน์หมดเลยเธอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วข้างหน้านี่แกร็บเต็มไปหมดเลยแล้วเนี่ยลูกโต้งชลวัว นี่หน้าร้านเข้าไปเลยนะเราต้องเลยเซ็นทรัลเราตรงไปนะตรงจากบางนาไปเนี่ยเราเลยเซ็นทรัลบางนาไปนิดเดียวซอยข้างเซ็นทรัลบางนาเลยแล้วตรงเข้าไปนิดเดียวอยู่ขวามือตรงนั้นจะมีร้านเต็มเลยมีร้าน
อ่า
ขนมกาแฟร้านอะไรแต่มีอะไรเนี่ยค่ะทั้งหมดนี่เลยเนี่ยนี่ภรรยาเนี่ยภรรยาสวยคนสวยมากหน้าตาสวยมาก
อืม อ่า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  ใช่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้ใส่แว่นเลยมองทุกที
น่ารักมากเดี๋ยวฉันไม่ใส่แว่นมากนะพี่ก้อง
อ่า <laughs>
เนี่ยค่ะเนี่ยก็มาไปถวายพระพรแล้วมาจากต่างจังหวัดค่ะ
อ่านี่
ทุกโต๊ะรู้จักกันหมดเลยเธอเหมือนกับญาติเดียวกันญาติกันเลยอะค่ะฉันบอกพี่น็อตว่าพี่น็อตจะต้องไปเพิ่มโต๊ะแล้วนะเธอให้เขานั่งติดๆกันก็ได้แล้วเนี่ยเนี่ยโต๊ะพี่แจ๊กกะรีนมากับนักข่าวแล้วก็โต๊ะพี่เกรซอยู่ข้างๆพี่แจ๊กกะรีนก็บอกว่าบ้านอยู่แถวนี้ก็เลยมาทำข่าวเลย
อืม
ว่าร้านพี่น็อตแน่นขนาดนี้แล้วพี่น็อตก็บอกว่าวันแรกที่พี่ปองพูดเนี่ยวันนั้นร้านแตกเลย
อืม
แล้วจากนั้นเป็นต้นมาก็แตกทุกวันนี่ช่างภาพพี่แจ๊กกะลีน อร่อยมีทั้งเนื้อและหมู มีทั้งแบบตุ๋นและไม่ตุ๋นนี่เนี่ยบ้านพี่เกรซอันนี้บ้านพี่เกรซนั่นละสวัสดีคุณ
อ๋อ อ๋อเขาให้สวัสดีคุณป้าจ้ะ
สวัสดีคุณป้าสวัสดีคุณป้าสิลูกนี่เนี่ยภรรยาพี่น็อต แล้วนั่นคือพี่น็อตสองคนสามีภรรยาอาชีพสุจริตอะทำสุจริต นะคะแล้ว
บ้านนี้ก็ขยันกันเนาะ
ขยันหมดพี่แนนก็ขายหอมเกตไง
อ๋อ
แล้วก็พี่ตุ่มก็ไปทำทุเรียน
อ๋อทำสวนทุเรียน
ทำสวนเขาไม่ใช่คนแบบว่านั่งนิ่งดูดายอ่ะ เขาก็เป็นคนทำมาหากินสุจริตนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเลยนะฮะบางคนขับรถมาจากชลบุรีมากินอ่ะ
อืม
คือเราบอกว่าพี่น็อตเก้าอี้เธอโต๊ะเธอกว้างไปเติมเข้าไปอีกเติมเข้าไปข้างหน้าเนี่ยมีเก้าอี้วางไว้เต็มเลยเอาไว้ให้นั่งรอแล้วก็ถ้าเกิดนั่งรอตรงนี้ไม่ไหวก็ร้านข้างๆมีร้านไวน์นั่งรอได้พี่ปองน็อตเนี่ยพี่ปองมานั่งรอร้านนี้ร้านนี้ผมไม่เป็นไรน้อง
อืม
<laughs> อันนี้เป็นแบบว่าหม้อร้อนอันนี้เป็นแบบว่าหม้อร้อนบางคนก็สั่งหม้อร้อนเลยแบบชาบูอ่ะ
อ่า
บางคนสั่งเป็นชามแล้วมีขนมมีแบบของกินเล่นอ่ะกุ้ยช่ายทอดเกี๊ยวปลาทอดเลยมีทั้งเนื้อและหมูนะไม่ใช่มีเนื้ออย่างเดียวแล้วก็มีเย็นตาโฟด้วยมีต้มยำด้วยมีอะไรด้วยแต่อร่อยอร่อยจริง แบบว่าเหมือนกับว่ามีสูตรมันสูตรเนี้ยมาจากชลบุรีแล้วก็ไปกินแล้วอร่อยก็เลยเอาสูตรเขามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อสูตรเขามาทำแล้วสะอาดมาก
อืม
กริบเลยอยู่ในซอยข้างเซ็นทรัลบางนาไปเลยนะจ๊ะตรงเข้าไปคือถ้าจากบางนาไปเนี่ยผ่านเซ็นทรัลไปนิดเดียวซ้ายมือเลยซ้ายมือก็จะเจอเนี่ยมาข้างนอกมีเก้าอี้ตั้งวางให้นั่งรอจนตอนเราไปเนี่ยคือเซตนี้หมดจบแล้ว เปิดตั้งแต่10 โมงถึง2 ทุ่มแต่ตอนนี้เขาบอกว่า5 โมงเย็นเนี่ยพี่น็อตเหนื่อย ต้องกระดกน้ำเย็นอ่ะเหนื่อยมาก เหนื่อยเลยแล้วก็เดินเนี่ยเดินจะไม่ไหวแล้วนะเดินเซถามว่าเมื่อวานทำไมไม่ไปทำงาน บอกว่า หยุดวันหยุดพอดีครับ ถ้าเปิดดู กระตั้งกระเดินมาเจอพี่พอดีไงเขาบอกว่าพี่จะเป็นจานสุดท้ายของร้านผมในวันนี้เลย บอกไม่เป็นไรน้องพี่แค่มาดูเท่านั้นเองว่าเนี่ยอ่านไหนดูตอนนี้นะเดี๋ยวดู เปิดเสียง อันนี้จะพามาดูร้านลูกโต้งชนวัวของพี่น็อตวรฤทธิ์นะคะนับตั้งแต่ไปชนกับจักรภพเพ็ญแข ปรากฏการณ์ร้านลูกโต้งชนวัวนี่ก็โอ้โหคนที่เข้ามากันคับคั่งมากแต่เป็นร้านที่กลิ่นหอมมากเลยนะคะ คนเต็มร้านเลยค่ะ ว้ายตายพี่น็อต <laughs> สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น็อต
คนสุดท้ายที่จะรับเนี่ย
จริง
จริงเดี๋ยวรอโต๊ะแป๊บนึงพี่ปองเดี๋ยวผมเคลียร์โต๊ะให้
เดี๋ยว ได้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 
นั่งนะตอนนี้เต็มอยู่รอสักครู่นะครับ
ได้ได้ได้
พี่ปองนั่งรอนี้ก่อน
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมฝากไว้ก่อน
จ้าจ้าไม่เป็นไรพี่น็อตไม่เป็นไร
จะได้ไม่ร้อน
ไม่เป็นไรพี่ปอง
เดี๋ยวฝนมันตกนั่งก่อนเดี๋ยวนั่งก็ถ่ายรูปจักรินก็มาไม่รู้ชื่อแต่ว่าจักรินที่เป็นนักแล้วพี่เกสก็มา
จ้าจ้า อ๋อเหรอจ้า ใช่ใช่พี่เกรซเหรอ
พี่เกสที่ นั่นแหละครับ ชลบุรีครับรอครับ แป๊บนึง
ชลบุรีค่ะนี่ค่ะร้านลูกโต้งชนวัวค่ะ ปัตตานีรอก่อนพี่น็อตแบบขายแบบ ที่พี่น็อตขายเองค่ะคนในร้านเยอะมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ภรรยาผมนะภรรยา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนโอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
FC
สวัสดีค่ะ
นี่มาเมื่อวานกับวันนี้เมื่อวานใส่เสื้อนี้
หนอมา2 วันเลย
ใช่ วันนี้ชวนเพื่อนมา
มา 2 วันเลยค่ะแจ็คกะรีน แจ็คกะรีน สวัสดีค่ะแจ็คกะรีนสวัสดีจบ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 
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเธอดูน็อตขายดีไหม
ใช่หนูก็เลยมาเชียร์
อร่อยนะ แจ็คกะรีนเธอสวยเสมอ
แต่ยังไม่มีแฟนนะคะพี่
อ่ะจริงจริง
อันนี้ช่างภาพค่ะพี่
อ๋อเหรอช่างภาพเหรอ
ภาพ
ไม่ใช่ไม่อะ
กินยังอ่ะ
เดี๋ยวนี่ ผมจะดูก่อนสิสวัสดีค่ะ ขอบคุณ ป้านะ <laughs> สวัสดีค่ะ คนเยอะเลยเนาะ จ้านี่ดูดิพี่น็อตเสิร์ฟเอง รับออเดอร์เองเสิร์ฟเอง ความดีหอมหมื่นลี้พี่น้องเนี่ยนะคะพี่น็อตนะคะก็เรียนเชิญนะคะ